Suzuki Celerio นะครับจะมีก้านปรับตรงหน้าจอเรือนไมล์ทั้งสองก้านนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ส่วนทางด้านฝั่งซ้ายนะครับก็คือด้านนี้นะครับ ใช้ในการกดในเรื่องของ ดูมาตรวัดของ trip A trip B นะครับลูกค้ากดหนึ่งทีก็จะเป็น trip A นะครับ กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็น trip B นะครับ กดหนึ่งทีก็จะเป็นมาตรวัด กิโลไมล์รวมนะครับ จากนั้นเรามาดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับ ฝั่งขวามือนะครับก็ สามารถกดได้เช่นกันนะครับกดหนึ่งที่นะครับจะเป็นการวัดในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับแบบเรียลไทม์นะครับ กดอีกหนึ่งที่นะครับตัวนี้จะเป็น average ratio นะครับโชว์ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองระหว่างการใช้รถ ระหว่างวันนะครับ จะโชว์แบบเป็นค่าเฉลี่ยออกมานะครับ กดหนึ่งที่นะครับตัวนี้แรงก็คือ การวัดวัดปริมาณน้ำมันในถังนะครับว่าสามารถวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ กดหนึ่งที่ตัวนี้จะเป็นการแสดงผลนะครับของอัตราการสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์นะครับ กดหนึ่งที่มันจะกลับมาที่เดิมนะครับอยากลูกค้าจะกดให้มัน กลับมาอยู่ตรงเรือนไมล์เดิมนะครับ กดหนึ่งทีฝั่งด้านซ้ายมือนะครับตรงหน้าจอก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ จากนั้นการปรับแสงนะครับ ตรงหน้าจอเรือนไมล์นะครับเวลาขับรถตอนกลางคืนนะครับ ให้ลูกค้าเปิดไปตรงไฟหรี่นะครับแล้วหมุนก้านฝั่งทางด้านขวานะครับหมุนมาทางด้านซ้ายนะครับ แสงก็จะลดนะครับ ถ้าลูกค้าบิดไปทางด้านขวานะครับ แสงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับการปรับตั้งนาฬิกานะครับกด กดปุ่มซ้ายและปุ่มขวาพร้อมกันนะครับ นาฬิกาก็จะกระพริบนะครับ ลูกค้าสามารถหมุนก้าน ทางด้านขวาได้เลยครับปรับเวลานะครับ เห็นไหมครับ ตัวชั่วโมงจะขยับนะครับ กดหนึ่งที่นะครับตัวนาฬิกาก็จะขยับนะครับ จากนั้นกดหนึ่งที่นะครับเป็นการเซตคือการตั้งค่านาฬิกานะครับ ของตัว Suzuki Celerio GL นะครับ